สวัสดีครับ พบกันกับช่องใบปอฟาร์มครับ กับเสาร์วันที่สิบหก ตุลาสองห้าหกสี่ครับพี่น้อง มื้อนี้มีควายแม่ลูกดอนมาให้พี่น้องได้ชมครับ นี่ครับ แม่ลูกดอน ขาวๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ดอนสมบูรณ์เลยครับพี่น้องดอมหอด เล็บ เล็บกระดอนเขากระดอนครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ โอ้งามครับพี่น้องขาวเลยครับ นี่ครับในตัวบ่ค่อยมีเด้อครับพี่น้องขาวจนพูนเลยครับดังกับบ่บ่มีครับ นี่ครับ ตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเด้อครับพี่น้องสูงร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดวัดเรียบร้อยครับ นี่ครับ เล็บกระดอนครับ ลูกได้ประมาณสองสามอาทิตย์เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่หกหมื่นเก้าครับพี่น้องลูกตัวเมียเด้อครับ เปิดไว้หกหมื่นเก้าครับ สนใจต่อรองมาได้ครับพี่น้อง นี่ครับสวยๆครับเล็บก็งามๆครับเล็บกระดอนเด้อครับพี่น้อง เล็บเขาดอนเด้อครับหายากอยู่เด้อครับขาวๆจังซี่ นี่ครับดังกับขาวครับนี่ครับ ดังหนางามครับเพื่อลูกแรกครับผม เปิดไว้หกหมื่นเก้าครับ ไว้อยู่อำเภอเมืองสารคามเด้อครับพี่น้อง สนจิตสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์หกสอง เก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าครับใบปอฟาร์มครับ โทรมาที่ศูนย์หกสองเก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าครับพี่น้อง นี่ครับ มาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง โอ้งามครับ แม่นี่บ่มีหม่องตีเลยครับพี่น้อง ขาวจุนพูนเลยครับผม นี่ครับ ลูกได้ประมาณสองอาทิตย์ได้ครับพี่น้องออกใหม่ๆอยู่ครับ ไว้ลูกแรกครับ โครงสร้างก็โอเคครับ เล็บก็งามหางก็งามครับ ครับ เปิดไว้หกหมื่นเก้าได้ครับพี่น้องต่อรองมาได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ขาวจุนพูนเลยครับนี่ นี่ครับพี่น้องราคา ราคาก็ถือว่าพอฟังครับพี่น้อง บ่แพงครับ นี่ครับเล็บ เล็บกระดอนเด้อครับพี่น้องเขากระดอนครับ ไว้ท่านได้ล่างออกปันใดเด้อครับพี่น้องเพิ่งมาหอดครับ เพิ่งมาหอดใหม่ๆครับพี่น้อง นี่ครับ แข้งขาลำตัวดีครับหางก็ดีครับเมืองไทยครับพี่น้อง ถ่ายงามงามครับพี่น้อง ถ่ายดีครับ ถ่ายก็งามครับพี่น้อง ควายลูกแรกครับ อนาคตดีครับพี่น้อง สนจิตสนใจ โทรมาสอบถามกันได้ครับพี่น้อง หรือมาดูหน้าคอกได้ครับใบปอฟาร์มครับ นี่ครับ เปิดไว้บ่แพงเด้อครับพี่น้องหกหมื่นเก้าครับ นี่ครับ นี่เด้อครับพี่น้อง มีมาให้ชมครับ ฝากช่องน้องใหม่นำแหน่เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนำแหน่ครับผม สวัสดีครับ